สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
โซฝีมือนะคะตำส้มตำ
อันนี้ตำส้มตำนะคะ แม่ค้าตัวเล็กค่ะ
น้องเตยไปรับค่าคอมยังครับที่ป้าแตนรับแล้วค่ะพี่ฟ้านะคะของแอดเบนวันนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่อุดหนุนผ่านเข้ามานะคะได้รับนะ800 บาทนะคะ
นี่นะคะ น้องนาเดียก็จะตำส้มตำอยู่ที่บ้านก็ตำเองค่ะ ทอดไข่กินเองค่ะ เพราะ
ใส่ได้จ้ะปูปลาร้าเอาไหม
ว่า เพราะว่ายายตื่นเช้ามายายก็ไปโน่นไปนี่
ปลาร้าดองไม่ใส่แล้วคะคนสวย
ไปเก็บผักไปโน่นไปนี่ก็ให้หลานอยู่บ้านหลานก็ ทำกินเอง
อ๋อ
ค่ะ
ขยันมากเลยนะคะ
ค่ะ อยู่ที่บ้านก็
จริงจริงๆนะเมื่อก่อนเราคิดถึงนะในช่วงที่เขาเด็กๆเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้เขาจะช่วยเราไหมแต่พอเขาโตขึ้นตอนนี้แล้วเขาเริ่มช่วยตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าเนี่ยเขากำลังจะออกห่างจากเราแล้ว
ค่ะ
เพราะเขาโตขึ้น
ค่ะ
นะคะ
นี่นะคะ
รับแล้วนะคะรับแล้วนี่นะคะ
ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้
ตำซั่วใช่ไหมคะ มีผักอย่างอื่นใส่ไหมในตู้เย็น เอาอะไรคะ ทัพพีนะคะ มีอะไรในตู้เย็นพอใส่ได้ไหมคนสวย
ถั่วงอก
ใส่เลย
ถั่วงอกก็ใส่ได้
อร่อยอร่อย นี่นะคะปวด
อยู่บ้านก็ช่วยล้างถ้วยล้างจานแต่ชอบทำบุญนะ ชอบทำบุญแล้วเวลา มีของเนาะก็จะแบ่งให้พี่น้อง เพราะเป็นคนใจบุญนะ ชอบแบ่งเพื่อนๆแบบขนมอะไรนี้ได้มาก็แบ่งเพื่อนๆ แต่บางที
เอาคือบังดู
<laughs>
นั่น สุดยอดเด้อ คน แต่ละแซ่บ
แซ่บจริงๆ
โอ้ย ขออนุญาตนะคะคุณ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะเข้ามากดให้เบนนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ แม่ค้า ตัวน้อยนะคะ ตำส้มตำได้แล้วบรรลุปูนะ
เพิ่นบ่ใส่ปูเพิ่นบอก
อ๋อไม่ใส่ปูเนาะ
โอ้ยนัวอะไรล่ะเอ้ย พวนพวน
เดี๋ยวซิม แต่เขาตำก็อร่อยนะกินได้แม่ดาก็กินได้
เหรอคะโอ้ ไม่กลัว
เอาวันนั้น นาเดียทอดไข่อร่อยแต่แม่ดาทอดขมไม่เกิน ใช้ไฟแรงเกินไง
อร่อยไหมคะ อร่อยแล้วยังคะ
เอออร่อยแล้วก็ใส่ถุงเลย
อร่อยแล้วนะคะคุณบอก
ระวังลูกเห็นไหมเห็นถุงไหมลูก
เห็นได้ถุงมัน
ถุงใสไม่มีบ่ลูก
มีนะคะมี
มี นี่จะใส่ถุงแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะป้าเก่งนะคะน้องเขาเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะเพราะว่าคุณยายก็ไปโน่นไปนี่ไปนั่น ตื่นมาก็ไปโน่นบางทีก็เก็บผักหวานบางทีก็โน่นเก็บเห็ด หลานก็ต้องช่วยตัวเองนะคะ
เขาระดับอีเห
ตำเฮ้ยดำนี่ก็ตำเลยลูก
เขาระดับว่าคันจะเขาแจกอีกนะต่ำมาอีกนะ
จ้า
เพราะว่าวันนั้นเธอเส้นน้อย
แซ่บแล้ววะ
แต่
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ใครจะย่างอะไรมาย่างเด้อไปเม
ค่ะนี่นะคะน้องก็ตำส้มตำนะคะ กินเองอยู่ที่บ้านก็ช่วยแม่ล้างจานไปวัดก็ล้างจานนะคะไปวัด ชอบไปแม่ยายชอบพาขึ้นวัดภูไม้ฮาวนะคะ วัดไหนๆวัดบ้านก็ไปค่ะไป แล้วน้องก็จะชอบไปช่วยล้างจานนะคะชอบช่วยล้างจาน รัดเลยลูก นี่ก็มืดแล้วนะคะ
ได้รับซองแล้วค่ะพี่ฟ้า เว้นมารับซองของป้าแตนแล้ว
นี่แม่จำลองมาแล้วแม่จำลองมาช่วยแล้ว ใส่ถุงหิ้วเลย
ยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้
ตำส้มตำก่อนเด้อ
จ้ามาเลยจ้า
พอได้ค่าขนม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
แต่มืดแล้ว
กูจะพันมึงคืนนี้
ยายลูกสาวจะว่าให้แม่ค่อยดันให้วะลูกสาวจะว่า
แล้วคืนนี้ก็จะ
ค่ะ
ตำเองเหรอ
ค่ะตำเองป้าจะตำก่อนไหม
โว้ย เด็กน้อยๆตำเองเนาะให้มันตำมืนอย่ามืนตาอะไรเด้อ
ค่ะ
ทำอะไรกินบ้านนั้นน่ะ โอ
ตำเร็วๆลูก
้ยขายดีขายดีขอกินจากถ้วยแน่
นี่นะคะ
เดี๋ยวไปซองเบิ่งนูนะก่อน
บ้าน ป้าจำลองไม่ตำก่อนเหรอ
เอาตำเลย
ตำเลยเดี๋ยวยายจำลองไปซองหนูนานี่คะอันนี้คือบ้านหนูนานะคะ
น้องคนสวย สวยหรือเปล่าวันนี้ ไอ้เจ้า
โอ้ยดีใจด้วย
เจ้าแป๊บแล้วนะ
ใน3ใน5ปีใน5 ปี 4 5ใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดา กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ